เด็กเรียนโง่กลับได้ดีนะครับ เด็กเรียนเก่งกลับไม่เจริญ Yo what's up ผู้ประกอบโกยทุกท่านครับ วันนี้จะมาพูดถึงว่า ใครบ้างครับที่เป็นคนที่เรียนเก่งมากๆนะครับ หรือมีเพื่อนที่เรียนเก่งมากๆนะครับ แต่ว่าพอ หลังเรียนจบนะครับ หรือว่ามาอยู่ในชีวิตโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยกลับ ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับ กับไอ้พวกที่เรียนโง่ๆนะครับ ติดศูนย์ติดรอเยอะๆ แม่งกลับมีกิจการแม่งกลับ ได้มีชีวิตที่ที่ดีกว่ามันมันเป็นเพราะอะไรนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับ แล้วก็ว่าถ้าใครที่ที่เป็นจริตไหนนะครับ จะได้เอาไปปรับใช้กันนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการเราควรที่จะ รู้จริตของ ตัวเองนะครับ ผมนะครับทุกคนคือเป็นเด็กที่เรียนโง่มากๆทุกคนตอนเด็กๆ คือเรียนแบบเรียนโง่แถมอ่านหนังสือออกช้าด้วยกว่าจะอ่านหนังสือภาษาไทยออกนะครับ คือเกือบม สองแล้วทุกคนเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสมองเรานะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการเล่นเกมมากๆนะครับ ในการที่เราจะเรียนรู้การเล่นเกมว่า item อะไร quest อะไรอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบมาก แต่พอไปเรียนในห้องเรียนเรารู้สึกว่าเราถูก กดดันนะครับ ให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่ชอบ เราก็เลยรู้สึกว่าเราโง่สุดๆเลยนะครับ แต่ว่าแล้วผมก็เป็นเด็กเซเว่นด้วย ผมเคยที่จะเป็นเด็กล้างจานด้วยครับ แล้วก็ เอ๊ะทำไมพอมามาดูในเพื่อนในรุ่นเดียวกันนะครับ หรือว่า ที่เกิดจากการวิเคราะห์นะครับ ว่าเอ้ย ทำไมเราเราถึงบางทีนะครับพูดถึงถึงด้านชีวิตทางด้านการเงินแล้วกันนะครับ หรือว่าด้านธุรกิจเนี่ยหรือว่าด้านด้านอาชีพเนี่ยทำไมเพื่อนๆเราที่ที่จบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ หรือว่าเกียรตินิยม หรือว่าเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆอะอะไรวะทำไมมันถึงมาฉุดรั้งเขาไว้ไม่ให้เขาไม่ให้เขาเจริญก้าวหน้านะครับ หรือว่า แล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ อย่างแรกครับทุกคนอย่างแรกนะครับ อย่างแรกคือ คนที่เรียนไม่เก่งอะครับทุกคนคือมันเหมือนแบบสำหรับตัวผมเองนะสำหรับคนอื่นๆผมไม่แน่ใจนะสำหรับตัวผมเองอะคือเหมือนเราแม่งไม่มีอะไรจะเสียทุกคนมันเหมือนหมาจนตอกอะคือชีวิตเราจะดีหรือเราไม่ดียังไงแม่งก็แย่อยู่แล้วเว้ยเราเรียนโง่เราเป็นคนที่แบบว่ามันไม่มีอะไรโดดเด่นมัน มันไม่ได้เรียนเก่งอยู่แล้วอะคือเราจะกล้าลองนะครับ อย่างแรกคือความกล้าของเราเราจะกล้าลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมันเหมือนการทำข้อสอบมาถึงเรากล้าที่จะกามั่ว เรากล้าที่จะลองตรงนั้นตรงนี้นะครับ ว่าเฮ้ยมันมันจะดีไม่ดียังไงนะครับ มันเลยทำให้ให้เราเนี่ยเป็นคนที่กล้ามันเหมือนหมาจนตอกอะยังไงมันมันไม่ดีอยู่แล้วอะเราเลยจะกล้านะครับ ต่างกันกับเด็กที่เรียนเก่งนะครับ เด็กที่เขาเรียนเก่งอะครับเขาจะเหมือนว่าเอ้ยสมมุติว่าจะต้องทำข้อสอบเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะผิดหรือเปล่าว่าคุณครูจะให้จิตวิสัยหรือเปล่าว่าอะไรแบบเนี้ยคือมันค่อนข้างคิดเยอะนะครับ บางทีเลยกลายเป็น perfectionist คือผิดไม่ได้ แต่ในชีวิตของผู้ประกอบการจริงๆอ่ะคือการศึกษามันตามไม่ทันทุกคนสองเดือนสามเดือนแม่งปรับตัวอีกแล้ว การยิง ad แม่งปรับอีกแล้ว TikTok ปรับอีกแล้ว Shopee ปรับอีกแล้ว Facebook ปรับอีกแล้ว มันปรับทุกอย่างนะครับ เลยกลายเป็นว่าคนที่กลัวนะครับ คนที่ขี้กลัวเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับ ในการที่เป็น พนักงานประจำเนี่ยการที่เรากลัวเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมา หรือว่าเราไม่กล้า ที่จะจัมป์อาราวนะครับ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนงาน หรือมันไม่กล้าที่จะไปลองสิ่งใหม่ๆ หรือเวลาได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆมาเราก็จะไม่กล้านะครับ คนที่เรียนเก่งๆไม่ใช่ไม่ดีนะครับ คือแต่อยู่ในกรอบ แต่ด้วยว่ายุคนี้ มันดันกลายเป็นยุคของการที่ปรับและเปลี่ยนนะครับ ทุกคนเหมือนกับว่าเราจะต้องคอยเรียนรู้แล้วก็ปรับตามคนที่เรียนไม่เก่งเนี่ย ด้วยว่ามันไม่มีอะไรจะเสียทุกคนเหมือนผมอ่ะคือกูแล้วไงอ่ะกูเด็กเซเว่นมาก่อนอ่ะแล้วยังไงอ่ะกู ก็เป็นเด็กล้างจานมาก่อน ต่อให้กูต้องล้มต่อให้กูต้อง ล้มเหลวยังไงกูก็กลับไปเด็กเป็นเด็กเซเว่นได้กูก็ไม่ได้เกียรตินิยมอยู่แล้วนี่หว่ากูไม่ได้จบหมออยู่แล้วนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราอีโก้มันค่อนข้างต่ำกว่าคนอื่นนะครับในในในส่วนตรงนี้ครับมันก็เลยทำให้ คนที่เรียนไม่เก่งเนี่ย นี่คือจุดแข็งนะครับแล้วถ้าใครที่เรียนไม่เก่งนะครับแล้ว มีความกล้าเนี่ยก็คือลุยลุยนะครับทุกคนเราไม่ต้องกลัวเพราะมันมันไม่มีอะไรจะเสียนะครับส่วนคนที่เรียนเก่งเนี่ยแล้ว แล้วรู้สึกว่าคิดมากเกินไปนะครับ ให้เราลองนะครับ เราคิดว่าเราไม่มีอะไรจะเสียให้เราลืมสิ่งที่เราเคยเรียนเก่งมาก่อนให้เราลืมสิ่งที่ ที่เราแบบ การงานอาชีพที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราลืมไปให้หมดเกียรตินิยมเกียรตินิยมโยนแม่งทิ้งไปนะครับใบปริญญาอะไรโยนมันทิ้งไว้ข้างหลังก่อนนะครับแล้วเราจะทำอะไรนะครับให้เราเริ่มเลยว่าเราเอ้ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งนี่แหละที่เราจะทำอะไรบางอย่างที่เราจะกล้าทำนะครับแล้วทำไปเลยคือเราไม่ได้มีสิ่งนั้นอยู่แล้วอะสมมุติว่าเราจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วเราเนี่ย ไม่ได้ทำนะทุกคนคือมันก็จะมีแต่เท่าทุนนะทุกคนคือเราก็ไม่ได้มีเราก็ไม่ได้ขายตัวนั้นดีอยู่แล้วเราทำธุรกิจตัวนั้นเราไม่ได้ขายตัวนั้นดีอยู่แล้วถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็ขายไม่ดีเท่าเดิมแต่ถ้าเรากล้าทำอะไรบางอย่างอ่ะ คือมันมีแค่ว่าทำได้กับทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้มันก็เท่าเดิมอ่ะแต่ถ้าคุณทำได้คือคุณจะคุณจะขายดีขึ้นมากๆคือมันเลยเป็นเป็นเรื่องของความกล้าเป็นหลักแล้วการที่ที่เราเป็นผู้ประกอบการนะครับเราเนี่ยถามว่าทำไมมันถึงต้องมีความกล้ากว่ากว่าคนปกติหรือ หรือพนักงานประจำหรือว่าอาชีพอื่นๆอ่ะ ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า มันมีชีวิตคนอื่นนะครับมาเป็นเดิมพันค่อนข้างเยอะทุกคนมันเหมือนการเล่นการพนันแต่ว่าเชี่ยเราแม่งวางหมดหน้าตักอะทุกคนเพราะว่าบางสิ่งบางทีนะครับการตัดสินใจของเราครั้งเดียวเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบกับทั้งบริษัทนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีพนักงานกี่คนหรืออาจจะมีครอบครัวตัวเองเนี่ยที่ต้องแบกรับภาระเนี่ยกี่คนนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นพนักงานประจำเนี่ยเราอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องลูกเมียอะไรอย่างเงี้ยเท่านี้แต่ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราอาจจะแบกรับนะครับ สี่สิบห้าสิบ ครอบครัวนะครับที่เขาหวังพึ่งบริษัทนี้อยู่นะครับในการตัดสินใจของเราเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยทำให้ต้องคิดรอบคอบมันก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยกล้านะครับแต่ว่าคนที่ไม่กล้าเนี่ยกลายเป็นว่า กลายเป็นว่าไม่กล้าตัดสินใจมันเหมือนกับตอนที่เราเนี่ย ตอนที่เราเนี่ยไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันกลายเป็นว่าแย่กว่าการที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันจะได้มีการรับรู้นะครับ <coughs> คนที่กล้านะครับ แล้วรู้ตัวเร็วนะครับ ปรับและเปลี่ยนนะครับ แล้วเรากล้าที่จะลงมือทำนะครับ มันเลยสำเร็จมากกว่านะครับ กลายเป็นว่า เลยจริง ๆ แล้วมันไม่เกี่ยวเลย ว่าคุณจะเรียนเก่ง หรือคุณจะเรียนไม่เก่ง มันเลยวัดกันที่ความกล้าที่จะคิดนะครับ กล้าคิดนะครับ กล้าที่จะลงมือทำนะครับ แต่ด้วยว่าสถิติออกมานะครับ ก็คือคนที่เรียนเก่งอ่ะด้วยว่ามีชะงักติดหลังนะครับ ว่าเอ้ยเราเรียนเก่งเราควรจะไปทำอาชีพดีๆ ไปนู่นไปนี่มันเลยแบบว่าจะให้กล้ามันเริ่มต้น เลยความกล้าเนี่ยน้อยกว่านะครับ อันนี้เป็นแค่สิ่งเดียวนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าใครที่เรียนไม่เก่งเนี่ยคุณก็ต้องใช้สิ่งนั้นนะครับ กัดไม่ปล่อย แล้วก็ผนังชนฝาแล้วทุกคนคือเราเป็นหมาจนตอกแล้ว เราต้องสู้สุดชีวิตนะครับ แล้วยิ่งเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเรามีชีวิตนะครับของพนักงานของเราทั้งหมดแล้วก็ครอบครัวของเรานะครับ เป็นเดิมพันเราก็เลยต้องจริงจังแล้วก็สู้เต็มที่นะครับ แล้วผมนะครับนายเคนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผู้ประกอบการทุกคนนะครับ กล้าที่จะฝันนะครับ กล้าที่จะคิดแล้วก็ลงมือทำนะครับ แล้วก็ผมนายเคนะครับ ขอตัวโกยแนบไปก่อนครับ สวัสดีครับ